สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Toy Story Signature Collection นะครับ ตัวนี้จะเป็น Buzz Lightyear ก็ตัวนี้เพื่อนส่งมาให้จากประเทศอเมริกานะครับ อยู่ที่ชิคาโกซื้อมาจาก Toys R Us เนี่ยครับ แพ็คถุงมาเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะดูว่าด้านในมันเป็นยังไงบ้าง ดูเหมือนข้างกล่องจะเขียนไว้ว่า Include Certificate นะครับสำหรับตัว Buzz Lightyear ตัวนี้เหมือนเป็นใบการันตีว่าตัวนี้เป็นตัวที่มาจาก Signature Collection ซึ่งน่าจะเป็นลายเซ็นของคนที่ออกแบบตัว Buzz Lightyear หรือว่า Toy Story นี่เอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวดูว่าข้างในเป็นยังไงและทำอะไรได้บ้างนะครับ ในนี้เพื่อนก็แรปมาให้อย่างดีเลย โอ้โห ใส่ถุง Toys R Us มาให้ด้วย ดีมากๆ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องแกะก่อน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเราก็เริ่มแกะ ตัดเลยนะครับ ตัวกล่องเขานี่สวยมาก เป็นแบบในเรื่อง Toy Story เลย ถ้าใครดูภาคหนึ่งเนี่ย จะจำได้ว่าตอนที่บัสเขาลงมา คือลงมาจากกล่องเนี้ย
Buzz Lightyear to Star Command. Come in, Star Command. Star Command, come in. Do you read me? Why don't they answer? <gasps> My ship! Blast. This'll take weeks to repair. Buzz Lightyear mission log, stardate 4072. My ship is run off course en route to Sector 12.
ตอนที่มีคนซื้อน่าจะเป็นวันเกิดของแอนดี้ถ้าจำไม่ผิด มีคนซื้อหุ่นบัสมาให้นะครับ จะแกะก่อน หน้าตาสวยงามมาก แม้แต่ถุงก็ยังเอามาให้เนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆเลย ต้องค่อยๆแกะนะครับ ตัวกล่องนี้ค่อนข้างสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าตัวกล่องเนี่ยมันจะสามารถประกอบเป็นยานได้โดยใส่ปีก แต่เดี๋ยวไว้จะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็ถุง Toys R Us นี่ดู Buzz Lightyear ก่อน นี่ Buzz Lightyear Signature Collection พร้อม Certificate อย่างที่บอกไปนะครับ ตัวกล่องมันจะเป็นยาน นี่เป็นช่องใส่ปีก แต่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของกล่องก่อนดีกว่า นี่คือด้านข้างนะครับ ด้านข้าง นี่ด้านหลัง ก็จะเป็นตามในเนื้อเรื่อง Toy Story เลย ก็ตรงนี้ก็จะเป็นบอกว่าทำอะไรได้บ้างนะฮะ สำหรับคำพูดในช่องนี้นะฮะ ก็จะเห็นว่า Buzz Lightyear พูด ในนี้จะเป็นซีรีส์ที่เป็นการ์ตูนเลยที่เป็นภาคไม่เกี่ยวกับ Toy Story แต่เป็นภาคแยกของ Buzz Lightyear ก็เขาก็คือเป็นหน่วย Space Ranger นะครับ อยู่ใน Star Command นะครับ ลองดู มาจาก Gamma Sector ค่อนข้างจะ ดูดีทีเดียวสำหรับกล่อง ทุกวันนี้ก็ยังหนีไม่พ้น Made in China นะอย่างว่าเดี๋ยวนี้จีนผลิตหมดทุกอย่าง แม้แต่ Apple ก็ยังผลิตในจีน ก็สำหรับกล่องเขาก็จะบอกไว้ว่ามี 65 เสียง นะครับสำหรับ Original Voice 65 เสียงนะ นี่ ก็ มีเซ็นเซอร์ที่ปีก มีหมวก มีที่ ตัวสื่อสาร Communicator ที่อยู่ตรงแขนนะครับ แล้วก็ Interactive Response ก็คือสามารถสื่อสารโต้ตอบกับเราได้ ปีก pop up ได้เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องแล้วกัน ว่าเป็นยังไง เปิดได้แล้ว ยากเย็นแสนเข็ญ ทีนี้เราก็จะมาดูว่า มีอะไรอยู่ในนี้ แดม โอ้โห นี่ไงครับ อย่างแรกเลยที่เราเห็นก็คือ ใบ Certificate จากดิสนีย์นะครับ Pixar ก็ตัวใบก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้ มีลายเซ็นด้วย Director ไม่ใช่คนออกแบบแต่เป็นผู้กำกับนะครับ จอห์นเลสซิเตอร์ น่าจะใช่นะครับผมอ่านไม่ผิด ทำออกมาได้ค่อนข้างเจ๋งทีเดียว ตัวข้างในกล่องก็จะมี รายละเอียดด้านในเป๊ะๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน ลองแกะดู นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาใบนี้ออกมาก่อนแล้วกัน ค่อนข้างสำคัญมาก ใบนี้เว้ย ต้องเก็บไว้ก่อน เอ๊ะห่อมาซะ เก็บไว้ก่อน แกะยากเหลือเกิน ค่อนข้างแน่นหนา เราคงต้องเปิดถาดนี้ออกมา เหมือนเดิมคงต้องพึ่งกรรไกรแล้วล่ะ โอเคเรามาดูกัน ด้านในก็จะมีรายละเอียดเหมือนกับ ห้องยาน เราจะลองเอาบัสมาก่อนนะฮะ ด้านหลังก็จะมีคู่มือ ของบัสว่า เขาทำอะไรได้บ้าง สามารถทำอะไรได้บ้าง โอ้พันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย กรรไกรอีกแล้ว สำหรับในนี้ก็จะมีคู่มือการใช้งานของ Buzz Lightyear นะครับ นี่ไงปีกนี้เราสามารถเอามาใส่ข้างกล่องได้ให้กลายเป็นยาน เดี๋ยวเรามาดูว่าคู่มือมีอะไรกัน สกอตเทปเมืองนอกนี่มันใส่มาดีจริงๆเลย ใส่ซะจนแกะยากอันนี้ก็ปีก ปีกทั้งสองข้าง ใส่ไว้ในกล่อง ยาน นี่ก็จะเป็นคู่มือของ Buzz Lightyear ว่า ใช้ยังไง เล่นยังไงบ้าง นี่นะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นวิธีใส่ปีก เห็นไหมครับ ก็จะเป็นวิธีใส่ปีก ทีนี้เราจะมาดูตัวของเล่นกัน นี่นะครับ กว่าจะแกะได้ ยากมาก ขอบอก เละหมดละโต๊ะ เอาออกเลยละกันกระดาษรอง จริงๆไม่ได้เป็นพื้นนะ เป็นโต๊ะ แต่ลายมันมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งไปหน่อย ม่วงๆ ก็เลยว่าจะลองไว้แต่ไม่เป็นไรละ ทำใหม่ดีกว่า บัส หน้าตาดูดีทีเดียว หลุดออกมาแล้วนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของบัสพระเอกเรา ในกล่องก็จะ ดูก็จะมีรายละเอียดเหมือนยานเป็นเบาะนั่งอะไรสักอย่าง โอเคเดี๋ยวเราเก็บก่อน โดยตัวเจ้าบัสไลท์เยียร์เนี่ย โอ้โดนใส่เลเซอร์ ก็ ตัวนี้ก็คือจะเป็นโหมด เท่าที่ดูคือเริ่มกล่องมาจะเป็นโหมด demo ถ้าเราเห็นตรงนี้ สวิตช์ เป็น demo mode ก็คือมันจะไว้โชว์ แต่ทีนี้ เราก็จะมาดูว่าเจ้าบัสตัวเนี้ย เขาทำอะไรได้บ้าง เริ่มจาก อะไรก่อนดี ปุ่มนี่ก็จะเป็น นี่อยู่ใน demo mode นะครับ เสียง
I am Buzz Lightyear. To infinity and beyond. Buzz Lightyear reporting for sector duty. Buzz Lightyear signing off. Buzz Lightyear reporting for sector duty. I am Buzz Lightyear, Space Ranger. Buzz Lightyear reporting for sector duty. You know, everything looks just a little bigger with the helmet open.
ถ้าเราเปิดหมวก ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่เลเซอร์ ก็ ปกตินะฮะ
Come in, Star Command, Star Command, come in.
เป็นเครื่องมือสื่อสาร ปีกก็กางได้ นี่วิธีเก็บปีกก็ง่ายๆพับเข้าไป โดยรวมแล้วดูดีทีเดียว สีรายละเอียด decal ไม่ใช่เป็นสติกเกอร์แล้วเนี่ย เหมือน paint ติดเลย ละเอียดดีมาก นิ้วมือ ขยับได้ทุกนิ้ว ได้ทุกนิ้วจริงๆด้วย โอ้สงสัยคงใหม่อยู่ขยับยากเลย ตัว ข้อขา ตรงนี้ต้องค่อยๆนะครับ อย่าน่ากลัวเหลือเกิน นี่คือ Buzz Lightyear แต่เดี๋ยวเราจะมาลองเล่น โหมดที่ไม่ใช่เป็นโหมด demo แล้วกัน โดยการเลื่อนสวิตช์เขาขึ้นตรงนี้ ยากจัง โอเค เป็น on แล้ว ถ้าเกิดเป็น on
I am Buzz Lightyear, Space Ranger.
ก็คือจะมีเสียงเพิ่มขึ้นมาจาก demo ไม่กี่เสียงก็จะมี 65 เสียงนะครับ อย่างเราเปิดหมวกก็จะมีเสียง
The air isn't toxic. How dare you open a space man's helmet on an uncharted planet? My eyeballs could have been sucked from their sockets.
ปิดหมวก
Switching to internal air supply.
เท่เลยทีเดียว
I am Buzz Lightyear. I am Buzz Lightyear, Space Ranger. Buzz Lightyear, signing off. No readout yet if the air is breathable. I better keep my helmet closed. Are you ready for adventure in uncharted space? To infinity and beyond! Local law enforcement, it's about time you got here. My ship has crash-landed here by mistake. I could fly around this room with my eyes closed.
โอ้โห เจ๋งจริงๆเลยนับว่าเป็นหุ่นยนต์ที่ ผมว่าเจ๋งสุดละ อ้อเวลา เราเอาเขานอนลง
See, I can fly.
เราสามารถเล่นเขาด้วยวิธีอย่างนี้ได้
That was a great adventure.
เจ๋งเลยทีเดียวฮะ นี่
Yes, I need to rendezvous with Star Command. Hey, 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 careful! That's against regulations.
<laughs> หมดเลย เปิดหมวก ปิดก่อน เปิดไหม
Yes, time to contact Star Command again.
เก็บปีก โอเค นับว่าเป็น ของเล่น Toy Story ที่ครบครันจริงๆ ทั้งเสียงทั้งอะไรเหมือนในภาพยนตร์ Toy Story เปียบเลย งานก็ดีด้วยนะฮะ
Have you seen my spaceship? It'll take weeks to repair it.
นี่ ถามหา Spaceship ละกล่องอยู่ด้านข้าง ส่วนเรื่องของ การ maintenance เรื่องถ่านน่าจะเปิดฝาด้านหลังนี้
But I protect the galaxy from the threat of invasion.
ไม่รู้ว่าเปิดยังไง เดี๋ยวไว้ ค่อยรีวิวดีกว่า เพราะยังไม่แน่ใจเดี๋ยวไว้อ่านคู่มือแล้วกันครับ ขาก็ หักได้ ตั้งจัดท่าได้เยอะ พอสมควร แต่ต้องบอกไว้นิดนึงว่าตัว Buzz Lightyear เนี่ย ค่อนข้างจะมีน้ำหนักตัวเยอะ ก็เลย ทำให้การจัดท่าทางต่างๆต้องระวังด้วย ก็คือ ต้อง จัดท่าจัดทางให้เขาดีๆ ข้อดีของ Buzz Lightyear อีกตัวหนึ่งคือมันสามารถสื่อสารกับเราได้ บัส ฮัลโหล บัสไลท์เยียร์ อ้าว บัส ต้องลองคงต้องลองทิ้งไว้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเห็นในโฆษณาเขาบอกว่ามัน interactive กับเราได้ นะฮะ อ้าวเงียบไปแล้ว
To infinity and beyond!
อ๋อ ถ้าเราไม่เล่น ก็คือจะเงียบ บัส ฮัลโหล
I am Buzz Lightyear, Space Ranger. Buzz Lightyear, signing off.
นี่คือหน้า หัวนี่จะหมุนไม่ได้ครับ ถ้าหมุน เพราะว่าเขาเป็นกลไก ถ้าหมุนนี่มีเจ๊งแน่นอน หมุนด้วยมือนะ
Thank you. I would prefer the helmet down for a while.
สวยจริงๆเลย ค่อนข้างทำได้ดี เมื่อเทียบกับบัสอีกตัวนะครับ ตอนนี้ผมได้มาตัวแรกได้มาจาก เป็นน่าจะเป็นบัสไลท์เยียร์ของดิสนีย์ฮ่องกง อ๋อ ด้านหลังนี้พอดีน็อตมันหลุด นี่นะฮะ ก็รู้สึกว่ามันแตกต่างกันเยอะ ความหนักของตัวบัสด้วย รายละเอียดต่างๆ เสียง อันนี้ก็มีนิดน้อยกว่า
Who goes there? I am Buzz Lightyear. I come in peace.
เสียงก็จะไม่เยอะ
Buzz Lightyear, at your service.
โดยเฉพาะเสียงเลเซอร์นี้น่าเกลียดมาก ถ้าดูของบัส เสียงด้วย
I am Buzz Lightyear, Space Ranger.
โดยเฉพาะหมวกของบัสตัวเนี้ย จริงๆแล้วจะเป็นกลไกถ้าเรากดด้านข้างนี้ ก็จะเปิด นี่นะฮะ
Hello? Are you still there?
เมื่อกี้ที่พี่พูดว่าเขาสามารถตอบโต้กับเราได้ ถ้าเกิดเราทิ้งเขาไปเฉยเราได้ยินเสียงอะไรเขาก็จะตอบโต้กับเรา นะ เมื่อกี้ไม่รู้เป็นอะไร อยู่ๆก็ไม่พูด
Hello? Anybody?
พูดเยอะจัง บัส ไม่รู้ละ แล้วแต่อารมณ์ของพี่ท่าน ก็ รายละเอียดโดยรวม ก็ ถือว่า ตัวนี้จะมีแอนดี้ แอนดี้นี่จะเป็น ชื่อของ เจ้าของบัส ก็คือตามในเรื่องเลยก็เขียนไว้ แต่ว่า บัสเวอร์ชัน Signature เนี่ยจะไม่มี นี่นะครับ
Perhaps some fresh air will help. Could you please help me open my helmet?
ก็คือจะไม่มี น้ำหนักก็จะต่างกันเยอะ นี่เป็นสติกเกอร์ เริ่มลอกแล้ว สติกเกอร์หมดเลย
All quiet, nothing to report. Please be careful. You don't want to be in the way when my...
Hello? Are you still there?
ข้อต่อ ตัวสื่อสารก็ เปิดปิดไม่มีเสียง นะครับ ตั้งยากด้วย จุดศูนย์
Hello? Anybody?
โอ้บ่นจัง อันนี้ก็คือตัวสื่อสารเขาก็จะเจ๋งมาก คุยได้
Yes, I need to rendezvous with Star Command.
ส่วนสูงต่างกันเห็นได้ชัด ก็คือบัสของฮ่องกงจะสูงกว่าดิสนีย์ฮ่องกง ส่วนบัสที่เป็น signature ก็จะเตี้ยกว่านิดนึง แต่รายละเอียดจะค่อนข้างดีกว่าสี
Hello? Are you still there?
นะพูดมากแต่ขอปิดก่อน เป็น demo ก่อนแล้วกัน สำหรับ คลิปในการ รีวิว Buzz Lightyear เนี่ยนะฮะ ก็ น่าจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้ เดี๋ยวถ้ามีเล่นไปแล้วมีอะไรใหม่ๆมาเดี๋ยวจะลองมารีวิวดูเพราะผมก็เพิ่งได้มาครั้งแรก ก็เดี๋ยวคงจะมีของเล่นออกมารีวิวให้ดูกันเรื่อยๆ จะเป็นพวก Star Wars พวกอะไรเงี้ยผมซื้อไว้แล้วยังไม่ได้รีวิวเลย แต่ว่าตัวบัสเนี่ยเพิ่งส่งมา ยังไงเดี๋ยว ผมจะกลับมารีวิวอีกรอบแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
Oh, what? What? These are plastic. He can't fly.
They are a beryllium carbonic alloy, and I can fly. To infinity and beyond! Can.